มาแล้วคนน้อยมาแล้วพี่น้อง เพิ่นเตรียมแต่งหน้าทำผมค่ะ ก็เลยปักจิตมาจั่งซี้ มาทวนท่านะคะ มาทวนท่ากับทีมแดน บรรยากาศด้านหน้า เออ ขึ้นโชว์แรกนะคะ ต้องรีบแต่งตัวให้น้องเฮ็ดผมมาแล้ว ทีมแดนซ์มาถึงนะคะ เราก็นัดกันรวมกันหน้าเวทีมาซักซ้อมกันเพื่อความเป๊ะปังเย็นนี้ มื้อนี้งานอยู่บ้านพุทราค่ะพี่น้อง วัดสุริยาเย็น ตำบลพุทรา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อค่ะมื้อนี้ พระเอกนัทสุรศักดิ์ก็มาแล้วค่ะพี่น้องนี่ มาซ้อมนะคะ หยุดไปหลายมื้อพี่น้องค่ะบ่ต้องห่วงเลยทีมงานเฮามื้อนี้มอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เหมือนเดิม เป๊ะปังจวดจัดฟาดบึ้มคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สนามก็อย่างดีพู้นน่ะ กว้างบักคักบัดเนี่ยได้ค่ะ ได้ยินข่าวว่าสองพันใบแล้วเด้ขายบัตรแข็งไป ไม่ต้องกลัวว่าเด็กๆแดนเซอร์จะไม่มีนะคะ เต็มเวทีเหมือนเดิม อืม พาไปหาน้องบัดนี้ เอาคือมีหนวดกอกหนวดกุ้งอิหยังจั่งซั้น
สวัสดีค่ะ
นอนแมงสาบ
คือเป็น แมงสาบติโอ้ย
นอนแมง
ว่าไปเนาะ
แม่มานั่ง
สวัสดีค่ะแม่
ง่วงนอน
ง่วงนอนมาฮอดแต่เหิง
บ่ายสองค่ะ
ป๊าด คือเป๊ะแท้มา
ยังเลาะน้ำงาน
มาฮอดแต่ก่อนหมู่
ร้อยแล้วบ่
ฮะ
ร้อยยัง
ยังไม่ลอย เราไปลอยกับเธอเตไง
เฮ้ ย
ขอลอยด้วยดี
ไอ้บ้า
เอาไปลอยลงน้ำเลยแม่นบ่นี่
เออ เขาบอกว่าอันไหนไม่ดีให้เอาลอยลงน้ำนะ
สรุปเอาตัวเองลอย
สรุปเอาเอาเจ้าของแล้ว
<laughs> เอาแกง
บัวเจะของดีอยู่
อ๋อ แกงเจ้าของเสย กินข้าวไป
เนาะเออ
หนูกินแล้ว
คือฟ้าวกว่าหมู่แท้ คือเป็นทรงผม คือเป็นแล้วกว่าหมู่
เราต้องเป๊ะ
เออคือฝ่าทำเหมือนเป็นอย่าง
เออ บ่แม่นสิขึ้นฮ้านแต่หกโมงพู้นติ
เขาต้องเป๊ะ
เออ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เออ ก็เลยแต่งหน้าแล้วก่อนหมู่
ก็วางโพด
วางยี่หลีว่างตั้งบ่ายสองไงคิดว่า
ระหว่าง ดีเราไปเฮ็ดตั้งแต่บ่ายสองอะค่ะพอๆ
อีหลี
จะไม่แต่งหนานแล้วเนี่ย
นั่นแหละเนาะ อ่า
คือฟ้าวมาฮอดก่อนหมู่แท้ซั้นดอก
วันนี้เขาส่งฟ้าวๆแล้วเป็นฟ้าวๆเลยบ่รู้
เออ เขาว่างเขาว่างมามาก่อนเพื่อนก็มีเวลาเตรียมตัว
เออแต่ชุดดำไม่ยัง ชุดดำ
ที่ใส่ไข่ออกไง
ยังก็
ใส่อั่น ได้ใส่ชุดดำนำเขาบ่นี่
อ๋อไม่ค่อยออกไป
หนูใส่ชุดไข่ออกเพราะว่าหนูร้องต่อ
อ๋อ
ยังไม่ได้แกะเพลงแกะยัง
เออแล้ววันนี้เขาได้ขึ้นไหมไม่ไม่มีคนเอามาเลย
ไม่มีใครเอาอะไรมา
ชุดสีดำชุดป้าแตนก็ไม่ได้เอามา
อ้าว
ก็จะไม่ได้ขึ้นหรอกไม่ไม่ได้แกะเพลงด้วย
แล้วของแก้มมัน โชว์แรกได้ขึ้นเบิดแม่นบ่ ขึ้นใส่ชุดดำขึ้นเบิด
ขึ้นขึ้นเบิร์ดค่ะ
เออ อั่น เราก็สิร้องอิหยังเกาะเพลง
เพลงยังนี่
เขาเรียกว่าร้อง อั่น อิหยังเกาะ ไว้อาลัยซะก่อน แล้วจั่งค่อยเป็นคายอ้อแม่นบ่
แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้สิมีบ่
ฮะ คายอ้อนะ
ไม่ไม่เพลงไว้อะไรไหม
ไม่เขายังไม่ได้แบ่งท่อนด้วย แบบซ้อมดนตรีเอียงต่างๆกัน
ใช่ใช่
ก็ต้องลงตัวหนูว่า
อืม อืม คือว่ามีอิหยังเกาะเขาเอิ้นขับขานอิหยังเกาะอิหยังเกาะคือว่าเออ
ขับเสภาบ่
เสภา
ขับเสภา
พี่เอก
ท่อนลำภูไทยโคตรเพราะฉันหัดเมื่อวานเนี่ย
อืม
มีอยู่บ่
นี่
มื้อนี้สิได้ฟังขับเสภาบ่
อันยังไม่แน่ใจว่าสิมีบ่เพราะตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้อิหยังเลยเนาะ
เออ
เห็นซ้อมแต่แดนไหม
มีแดนใหม่มาพร้อม
ผู้หญิงเยอะอยู่ผู้หญิงสี่คนเดียวสี่ห้าคน
เป๊ะปัง อืม เต็มเวทีคือเก่าเด้บ่หนีบ่หายไปไสของเรายังคือเก่าเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจเออ
ผู้ชายก็มีมาใหม่
คนหนึ่งไหมเสื้อแดง
มื้อนี้สนามดีบักคัก
สรุปผู้ชายหรือผู้หญิงเยอะกว่ากันสำหรับผู้หญิง
สนามปูนเนาะแม่เนาะเออ
แต่ว่ามีเยอะ
มั้ย
อืม
เป็นบ่ค่อยนี่
สองพันใบแล้วเพิ่นขายบัตรแข็งจั่งใดเราก็คนเบิ่งหลายมื้อเนี่ย
บ่ค่ะ
ขายบัตรแข็งไปแล้วสองพันใบกำลังใจหลายคักมื้อนี้น่ะอืมโอ้พู้นน่ะเฮ้ยอิหยังอะเบิ่งนำแหน่เฮ้ยอิหยังอะ
เป็นความลับทางราชการ
โอ๊ยความลับราชการพร้อม
เธอ
<laughs>
จะเหลือ
อย่าเผื่ออย่าลืมเผื่อเวลาไปลอยกระทงด้วยนะสระน้ำอยู่หม้องใดย่างเบิ่งไป
หนูน่ะสิร้อยเนี่ยแหละค่ะลงฉากแล้วปึ๊บฉากสองไปร้อยเลย
อยู่ไสสระน้ำอะ
นี่ได้ข้างหน้าเนี่ยพี่แพท
บ่ทันได้ย่างเบิ่งอยู่
งามงาม
เอา
ลอยกระทงอยู่อั่นข้างหน้าบ่อั่นอยู่ข้างหน้านี่พะนะแม่
แล้วก็
เออ
ไม่เอา
ปะเอา
ไม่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 
ไปซื้อกระทงไว้เด้อมันสิเบิดก่อนเดะ
บ่เอาไม่ไม่
คนทั้งหลายมื้อนี้
เสียงไม่เอา เสียงคืออะไร จะพาจะไป
เพลงอะไรอืมก็สิแบ๊วสิหยังเนาะเซลฟอกเซลฟีอันน่ะนะ <laughs>
เขาเขาก็เบลเขาก็อย่าง
เออแก้มมาฮอดแต่เหิง
เมื่อกี้ค่ะ
เอ้าติ
เก็บ
เพลงอะไร
ไปแม่
ข้ามแล้วเหรอ
อ๋อ
ชีวิตหมอลำ
งั้นก็ไม่ได้เต้นแล้ว
เต้นเพลงหยังแหน่
เต้นแค่ช่วงแรกค่ะ
อ้ออันนี้ช่วงหลังแล้วเออพู้นๆเต้นเพลงหยัง
อ๋อเต้น พี่น้ำหวานไงพี่น้ำหวานลืมทาเหรอ
เพลงหยังวะน้ำหวาน
เบิ้งนคร
อ๋อเบิ่งอ๋อฟ้อนเป็นนางรำเบิ่งนครพนมเป็นนางรำอืมมื้อนี้เริ่มมืดแล้วพี่น้องมื้อนี้ปลอดฝนมาได้เลยมาได้เลยเพี้ยเตรียมความพร้อมแล้วเด็กน้อยอะลืมไปแหน่อิหยังแหน่ทวนท่ามื้อนี้ก็จำได้แล้วความมืออาชีพ ซ้อมตามสคริปต์พี่น้องนี่เรียงเรียงเรียงไปเรื่อยๆฮอดเพลงใดเพลงใดเจ้าของขึ้นเพลงใดก็ออกมาซ้อมทวนท่าอืมเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งหน้างานเดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไปเบิ่งหน้างานผู้ใดนี่โอ้ทีมพระเอกทีมพระเอกโกวิทพระเอกอาพระเอกนัทอันนี้เพลงอิหยังนี่เพลงพี่วัดลิขสิทธิ์บ่นี่อันนี้เพลงพี่วัดนะคะลิขสิทธิ์ตั่วเพลงนี้น้อยก็สิเว้ากลบลิขสิทธิ์อีกแล้วพี่น้องค่ะฝากเบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาถือเป็นการสนับสนุนและ support ช่องน้องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL เบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเด้อดูคลิปเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อช่วยกันแชร์ออกไปสิได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งอีกนะคะเดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าตอนนี้น้องฮักแพงก็นั่ง standby รอถึงเพลงก็จะซ้อมนะคะนี่นั่งกับแม่ฮักนะคะถือว่าน้องมีการเตรียมตัวที่ดีมาฮอดตะเวียงตะเว็นแล้วก็ได้อั่นได้อั่นมีเวลาเตรียมตัวค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจักหน่อยสิไปย่างเลาะหน้างานสิไปเบิ่งหม้องลอยกระทงหม้องใดจั่งใดแบบใดหน้าเวทีมีอิหยังขายแหน่หน้าประตูทางพู้นสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาขออนุญาตบรรยายทับเสียงเว้าหลายจักหน่อยหนึ่งอย่าฟ้าวรำคาญกันค่ะพี่น้องเราก็กลบลิขสิทธิ์ไปเนาะเอ้าบาดทีนี้ฮอดเวลาแล้วสิปิดคลิปแล้วนะคะพี่น้องค่ะขออนุญาตปิดคลิปฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ